But all I hear is empty space. The music's gone, but the pain remains in the broken melody. I call your name. A broken melody, they play in my mind.
เอ่อเมื่อ เมื่อ อี พี ที่แล้วที่เล่าไปว่าอยู่วัดอ่ะ คือใช้ชีวิตยังไงใช่ไหม อันนี้มันจะมีภาคต่อนะ ว่า ตอนห้าขวบอ่ะ อยู่วัดใช้ชีวิตยังไง ในระหว่างช่วงที่แบบ ระหว่างช่วง ที่เรียนปหนึ่งปหกอะนะ อืม มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่ง แบบว่า คือไม่ไม่มีเงินอะ คือ เรา เราอยากกินขนมแต่เราไม่มีเงินอะ ไม่มีเงินทำยังไงรู้ไหม คือเราไม่มีใครให้ขออะ เราก็ไม่กล้าไปขอพระขออะไรหรอกใช่ป่ะ <laughs> อันนี้ก็ บาปเหมือนกันนะ บาป คือ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ เอารูปให้ดูนะ ว่าว่าเวลาไม่มีเงินผมผมทำยังไงบ้าง เวลาไม่มีเงินนะ ผมจะไป ที่หน้าวัด หน้าวัดมันจะมี ริมน้ำอ่ะ มันจะมีพระพุทธบาท เขาเรียกมณฑป มันมีมณฑปหนึ่งกับมณฑปสอง มณฑปหนึ่งเนี่ยที่ติดอยู่ ร้านร้านแพร ก็คือ มณฑปเนี่ยจะเป็น เป็น รอยพระพุทธบาท อีกมณฑปหนึ่งที่อยู่โป๊ะสาม จะเป็นพระพระพุทธรูป อืม แล้วจะเอาเงินยังไง อันนี้คือบาปนะ คือผมเป็นเด็กวัดผมก็ คือ <laughs> จะพูดว่ามันยังไงอ่ะ คือเรา เราไม่รู้จะขอเงินใครอ่ะ แต่เราก็ ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันใช่ป่ะเราอยากกินสมัยก่อนที่อยากกินนะมันจะมียาคูดีโด ดีโดขวดสามบาทอะ ยาคูดีโดอะไรเงี้ย แล้วพวกขนมอะไรเงี้ยขนมไอ้ มันจะมี ช็อกโกแลตที่เป็นหลอดดูดอะอย่างนั้นนะเออ เราก็อยากกินไง เราทำไง เราก็ไปมณฑปดิมณฑปจะเปิดทุกประมาณแปดโมงเก้าโมงมีพระมาเปิด มณฑปเนี่ย ผมไม่ได้ไปเอาเงินที่ตู้บริจาคนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดู มณฑปเนี่ย เวลาคนมาไหว้อะคนที่อื่นมาไหว้อะหรือคนขึ้นเรือมาคนมาไหว้อะ เขาจะเอาเหรียญนะ มาวางไว้บนบนรอยพระพุทธบาทอ่ะ เขาเรียกรอยพุทธบาทมาวางไว้แล้วก็ปิดทองปิดอะไรเงี้ย เออผมก็จะขึ้นไปลา ไปไปบอกไปบอกมณฑปเลยนะบอกว่าผมอะ อยากกินอันนี้มากครับแต่ผมไม่ไม่มีเงินอะไรเงี้ยเราก็ลา คือเหมือนพูดพูดกับมณฑปอะเหมือนพูดลอยๆให้รู้ว่าแบบสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเราไม่ได้ผิดนะเรา เราไม่รู้จะขอใครเราก็เลยมาขอมณฑป ผมก็จะเอาเศษตังค์จากมณฑปไปอะ สิบบาทบ้างสิบห้าบาทบ้างเป็นเหรียญนะเป็นเหรียญ ก็เอาไปซื้อขนมขนมกิน แต่ ผมไม่ได้เอาเยอะนะที่มณฑปอะ แต่ว่าเอาบ่อย <laughs> อย่างเงี้ยแหละเอาเชื่อป่ะ เอาจนจนจนเงินเงินในพระพุทธบาทหมดอะ ผมเอาอะ อืมพอหมดแล้วก็ ไม่ได้ละ อืม
When the world is spinning,
พระพุทธบาทเงินหมดทำไงต่อ
feel lost.
มันก็มีอีก
Find my way
ที่หนึ่ง
no matter what.
ที่จะได้เงิน ผมก็จะไปที่เมน
Forever,
ที่เมนที่เผาศพอะ
place to
เมนที่เผาศพอะ
love that shines
ทำไมถึงมีเงิน
every single day.
สมัยก่อนอะ รวมถึงสมัยนี้ด้วย อันนี้ไม่แน่ใจนะถ้าผมเป็นเด็กวัดอะ คือเขาจะให้ให้เงิน ก่อนที่เขาจะเผาอ่ะ เขาจะเอาเงินเหรียญใส่ปาก เอาเหรียญใส่กระเป๋าเหรียญใส่กระเป๋าหน้ากระเป๋าหลังกระเป๋าอะไรให้ศพ อืม
Come what may,
อันนี้ไม่รู้เพราะอะไรนะผมก็ไม่รู้นะ
everlasting
แต่ว่าใส่ทุกศพเอางี้ดีกว่า อืม เออ
no matter what,
แล้วเงินมาจากไหน เงินมาจากเนี่ยแหละ เวลาเผาศพเสร็จอะ แต่ก่อนอะ มันเป็นการเผาโดยใช้ ใช้ถ่านนะไม่มีแก๊สสมัยนะสมัยก่อนใช้ถ่าน หนึ่งคนเนี่ย ใช้ถ่านสองกระสอบสองกระสอบใหญ่นะถึงจะหมด แล้ว เราจะรู้ได้ไงว่า อ่า คนที่เผาแล้วจะหมดแล้วแต่กระดูก คือ จะมีสับเปลือ อยู่บนเมรุ กับผม หมายความว่า ตั้งแต่ เอาศพเข้าไปเผาเนี่ยคือจะมีสัปเหร่ออยู่ตลอด อยู่แบบว่า อยู่ประมาณสองสามทุ่มอ่ะสัปเหร่อเนี่ยจะทำอะไรสัปเหร่อก็จะ ที่ผมอยู่กับตามีนะเขาก็จะกินเหล้าอยู่ข้างบนเมรุนั่นแหละ คอยดู และอย่างหนึ่งดูยังไง คุณคุณเคยเห็น ไอ้ประตูที่เขาเอาศพเข้าไปป่ะมันจะมีช่องเล็กอยู่ช่องเล็กอ่ะ ช่องเล็กๆที่เปิดได้อ่ะเอาไว้ดูอ่ะนั่นแหละเขาเขาจะดูว่าตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างอ้าว แล้วดูยังไง ว่าหมดไม่หมด ผม ผมกับ สัปเหร่อก็จะคอยเอา สามง่ามอ่ะมันเป็นสามง่ามอย่างเงี้ย แต่ยาวมากนะยาวแบบ เกือบ สิบห้าเมตรได้อ่ะเอาแบบ เอาไว้แทงเข้าไปอ่ะ แทงเข้าไปแบบดูว่า แทงแล้วยกขึ้นมาดูว่าศพตอนนี้เหลืออะไรบ้างเหลือส่วนอกเหลือส่วนหัวเหลือส่วนอะไรเงี้ยอืม บางบางทีแทงเข้าไปปุ๊บเนี่ยโดนหน้าอกเนี่ยแล้วก็งัดขึ้นเนี่ยไอ้พวกตับไตไส้พุงก็หล่นตุบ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 ใส่ถาดอืม อย่างนั้นแหละ ก็จนหมดอ่ะพอหมดปุ๊บ อ่ะก็จะใส่ถ่านเพิ่ม อ่าใส่ถ่านเพิ่ม ก็ตามนั้นแหละ สองกระสอบต่อหนึ่งหนึ่งศพอะหมด พอพอตอนเช้ามาใช่ป่ะก็จะมีพวกญาติ ญาติคนตายอะ ประมาณหกเจ็ดโมงอะเขาก็จะมา มาเอากระดูก เออ อืม สัปเหร่อก็จะมาก่อนประมาณตีห้าอย่างเงี้ยก็จะมา มาเอาถาดถาดกระดูกออกมาแล้วก็มาเคลียร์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 ดูเอากระดูกมาให้ เอากระดูกใส่ผ้าขาว ใส่ถาดไว้ให้ญาติมาเอาแล้วก็จะมีน้ำอบราดอะไรเงี้ยให้รอรอเขามาเอา อืมนั่นแหละแค่นั้นแหละ มีแค่นั้นแหละ คือเวลาผมไม่มีเงินผมก็จะอาศัยเวลา อันนี้อันนี้คือคือช็อตสุดท้ายเลยนะที่แบบไม่มีไม่มีเงินจริงๆก็ถึงไปเอาเนี่ยก็คือเป็น เป็นช็อต ที่หมด หมดหนทางแล้วถึงไปเอาบนเมรุ หมายความว่า ลองวิถีทางที่อื่นแล้วมันไม่มีเงินแล้วก็เลยขึ้นมาบนเมรุ อืม อืม แล้ว <laughs> อืม แล้วเวลาเอาทำยังไง ก็ ใต้ตะแกรงอ่ะมันจะมีพวกถาดที่มีกระดูกมีอะไรที่มีเหรียญตกอยู่ข้างล่างที่แบบเผาแล้วมันเหลือแต่เหรียญอ่ะ เราก็จะเอาเหรียญนั้นอ่ะเราต้องเลือกเหรียญที่ไม่พองนะ เพราะเหรียญพองอ่ะใช้ไม่ได้ไม่มีใครเอา เออ แล้วเหรียญที่ไม่พองอ่ะมันก็จะมีเหรียญห้าเหรียญสิบอย่างเงี้ยอย่างน้อยได้แน่สามสิบสี่สิบบาทอ่ะเนี่ย บนเมนอ่ะมีแน่ ยังไงก็ได้ ได้เยอะกว่ามันดบอีก อืม แต่ พอได้ปุ๊บเหรียญมันดำดำแล้วทำไง เราก็จะเอาเหรียญอ่ะ อันนี้อันนี้ก็บาปนะเราก็จะเอาเหรียญอ่ะ ไปไว้บนดินทราย แล้วก็เอาน้ำหยอดน้ำหยอดปุ๊บแล้วเอาส้นส้นส้นเท้าเราอ่ะเหยียบ เหยียบ บนเหรียญส้นเท้าอ่ะอยู่บนเหรียญปุ๊บแล้วก็ถูไปถูมาให้ให้ทรายมันขัดเหรียญอ่ะอืม ขัด ขัดก็ ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่ามันก็ยังมีดำๆอยู่แต่เราเราไม่สามารถเอาซื้อของแถวบ้านได้นะหมายความว่าเราไม่สามารถเอาซื้อของแถววัดได้อะเพราะเขารู้ว่าเราเป็นเด็กวัดอะเราต้องเอามาจากเมน เราก็จะไปซื้อนอกพื้นที่ไปซื้อแถวบางกรวยบ้างซื้อแถวอะไรบ้างข้างนอกอ่ะ อ่าซื้อแถวกลางซอยบ้างกลางซอยก็ไม่รู้เราเป็นเด็กวัดมันจะมีกลางซอยร้านกลางซอยอยู่อืมเราก็ไป นั่นแหละ อันอันนี้ <laughs> ไม่รู้บาปนะแต่ว่าผมก็ว่าแบบ คือ ที่ผมคิดอ่ะผมคิดว่าอะไรวะคิดว่าแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคงรู้ว่าเราเป็นเด็กวัดอ่ะเขารู้ว่าเราไม่มีเงินอ่ะเขาคงไม่คิดอะไรกับเราหรอก สมัยนั้นนะคิดอย่างนั้นนะ แต่พอโตมาคิดว่าโห ไอ้เหี้ย คือเหี้ยเหมือนกันนะชั่วเหมือนกันนะ อืมแต่มัน มันก็เป็นเด็กอ่ะคือเราทำไงได้อ่ะเรา เวลาเราไม่มีเงินไม่อะไรเราจะไปขอใครอ่ะถูกป่ะ เราจะไปขอพระก็ไม่ได้พระต้องรอเขาใช้เราถึงเขาจะให้เงินเรา พระ ใครจะมาให้เงินเราฟรีๆไม่มีหรอกถูกป่ะอืม ก็ก็เราไม่ได้มีพ่อแม่มาส่งเงินส่งอะไรให้นี่ อ่ะเราอยากกินอะไรเราก็ ต้องทำอย่างนั้นอ่ะ อืมอันนี้อันนี้คือคือนอกนอกเหนือจากที่ผมบอกว่าทำไมไม่มีเงินถึงขอใครไม่ได้ อันนี้เป็นเป็นเป็นวันที่ อ่า เสาร์อาทิตย์นะ แต่วันธรรมดาวันธรรมดาเรากินข้าวเช้ากลางวัน ที่โรงเรียนอยู่แล้วไม่ไม่ต้องไม่ต้องแบบนั่น อืมเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือเราขอใครไม่ได้เพราะอะไรเพราะเสาร์อาทิตย์ เราต้องกินข้าวเช้าที่วัดกินเพลที่วัด แล้วหลังบ่ายเงี้ยเราก็อยากกินขนมอ่ะเพราะเวลา เด็กวัดกับเด็กบ้านเล่นกันอ่ะ ทุกคนมันก็มีเงินออกมาหมดเลยเราไม่มีเงินเวลาไปซื้อของเราก็ไม่มีถูกปะล่ะ อืม